แน่นกเขาคู จกเอาไปใจเอา
ไม่ขึ้นที่ท่านรองแต่งงาน
ครับ คัดกัน ขอให้ อยู่ด้วยกันเป็นแม่เท่ายอดทองกระบองยอดเพชรอยู่เป็นกู้เป็นกีมกันไปตลอดปีตลอดจาดนะเจ้า ไหนอ่ะเมือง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 อ่ะ
ท่านรองประธานแต่งงานก่อนท่านประธานปะ
เอา
แล้วอะไรท่านประธานมีเมีย จะมีเมียไม่มีประจาย
ยินดีกับเจ้าสาวนะครับที่ประสบผลสำเร็จครับผม congrats ครับ congrats <laughs> แล้วก็ งานนี้ที่เปื่อนๆมานี่ บมีการ์ดเชิญนะครับ มีแต่อีการ์ดเดี๋ยวเขาจะสแกนสตังค์แล้วก็ส่งเป็นการ์ดไปให้นะ <laughs> ขอบคุณครับ
สแกนของช่วยทิ้งเอาไว้
เดี๋ยว ครับผม
ฮะ
จอนไปกินเหล้า
อ๋อเอาใหม่เรื่องเกิดขึ้นเมื่อใดก็
อ๋อ อันนี้เรื่องนานแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเล่าหน่อย เมื่อก่อนตอนเป็นแฟนกันเนาะแต่ก่อนจะ โอ้โห แต่ก่อนจะชวนไอ้แตงไปกินเหล้าครับ ต้องอันนี้ฝากบอกแนนนะแนน ตอนเมื่อก่อนจะชวนไอ้แตงไปกินเหล้า ต้องโทรหาก่อน แนนคงพูดไอ้คงสงสัยว่าทำไมมันพูดแค่สองคำสั้นๆ มีอื้อกับอือ บอกมันก่อนว่า ตอนแรกถามมันก่อนอยู่กับแนนไหม ถ้ามันบอกเออนี่คือจะไม่ถาม แล้วก็จะถามมันต่อว่าตกลงวันนี้ไปกินเหล้าไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะบอกเออโอเคเป็นรู้กัน <laughs> อันนี้แนนจำไว้นะ ถ้าวันหลังมันมีอื้อกับอือจำไว้ว่ามันจะหนีไปกินเหล้า <laughs> โอเคครับ
คืนนี้จัดหนัก
เดี๋ยวคืนนี้จัดหนัก
คืนนี้ให้เจ้าบ่าว
ร้องเพลงพี่เท่งเลยนะ ได้ฟังหรือยังเพลงตับอ่ะตับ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 อ่ะ <laughs> ขยันตับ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 นะ คืนนี้อย่าลืมบำรุงตับ
คืนนี้กินผัดกะเพราตับ
กะเพราตับผัดเผ็ดตับ ห้ามลืมฮะเมนูตับทั้งอาทิตย์เลย
2 ทุ่มปิดไฟนอนเลยคืนนี้
เอ้ยอันนี้ส่วนตัวเลยนะ ยังจำได้เลยครั้งแรกที่แตงชวนไปหาแนนเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกโดดวิชาอะไรไม่รู้ตอนปวส หนีไปรับแนนที่ LCC อ่ะจำได้ติดตาเลย คือไม่รู้เลยว่าแนนคนไหนเห็นแต่เพื่อนแนนอ่ะ <laughs> เจ้าบ่าวมาแล้วเดี๋ยวเผาลายต่อไป
คืนนี้ขอให้เจ้าบ่าวจัดหนักๆดังตับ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 
ยังไงก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆนะครับ ถ้ากินตับไม่เป็นก็ เดี๋ยวกินตับไม่เป็นต้องอะไรนะแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วย <laughs> มีเซ็นเซอร์แสงโสมเป็นสปอนเซอร์ของเรางานนี้
ยังไงก็ขอให้พรให้เจ้าบ่าวสาวจะมีความสุขมากๆใช่ไหมครับอ้น
ขยันเอาเข้าไว้ครับ
เอาเข้าไว้ ขยันจัดหนัก
ขยันเอาเข้าไว้
ขยันขยันเอาเข้าไว้จำไว้นะครับ คุณแตงและคุณน้องแนนนี่โอเคครับผม โอกาสหน้าเจอกันงานผมแล้วกันนี่
บ๊ายบาย